อยู่ตรงไหนนะนี่ฮะจิ้งหรีดฮะ นี่มันไม่ตกใจไฟเลยนะครับ โอเคจับเลยจับเลยจับเลย
ไฟฉายคาดหัวรุ่น Cobo 150 วัตต์นะครับผมหรือว่า 150 วัตต์นะครับตัวนี้เป็นไฟฉายคาดหัวตัวใหม่ที่ทางร้านจัดนำเข้ามานะครับผม ซึ่งตัวนี้นะครับดวงไฟจะเป็นดวงไฟ LED นะครับผมส่องไกลได้ถึง 1 กิโลเมตรเลยนะครับผมระยะคนมองเห็นเท่านั้นนะครับผม ส่วนแบตเตอรี่นะครับความจุแบตเตอรี่นะครับจะอยู่ที่นะครับผม 4,800 มิลลิแอมป์นะครับ ตัวนี้พิเศษนะครับผมจะมีเข็มทิศมาให้และสามารถชาร์จแบตโทรศัพท์มือถือได้ด้วยนะครับผ่าน USB นะครับ วัสดุออกมานะครับกันน้ำใส่ลุยฝนได้นะครับ มีซีลทุกจุดนะครับผมซีลกันน้ำนะครับมีหน้าจอนะครับบอกเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ชัดเจนนะครับนี่ฮะเวลาเราใช้งานนะครับตัวนี้เครื่องยังไม่ได้ชาร์จนะครับผมสามารถใช้ได้เต็มที่อยู่ที่ 10 ชั่วโมงนะครับ และสายนะครับผมดูสายครับสายที่เขาแถมมาให้นะครับจะสกรีนนะครับ LED H นะครับผมH Light นะครับเป็นไฟฉายคาดหัวนั่นเองนะครับแล้วมาพร้อมกับแผงโซล่าเซลล์นะครับผมซึ่งเป็นแผงโซล่าเซลล์ขนาด 5 โวลต์นะครับผม 3 วัตต์ 5 โวลต์นะครับ แล้วก็มาด้วยกับอะแดปเตอร์ชาร์จไฟบ้านก็ได้นะครับผมชาร์จไฟบ้านได้ด้วยนะ ตัวนี้นะครับผมเราจะมาลองทดลองในชาร์จโซลาร์ด้วยโซล่าเซลล์ดูนะครับผม ส่วนรูชาร์จจะอยู่ด้านหลังนะครับตรงนี้นะครับรูชาร์จนะครับเปิดออกเลยนะครับผมแล้วก็เสียบชาร์จนะครับ อันนี้คือเราชาร์จด้วยโซล่าเซลล์นะครับ สังเกตนะครับผมตรงหน้าจอนะครับจะมีเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ขึ้นแล้วนะครับอันนี้คือชาร์จด้วยโซล่าเซลล์
ผมนี่ฮะเอาเร่งให้สุดเลย
นะครับ
นี่ครับผมนี่คือสุดแล้วนะครับ ไฟสีเหลืองนะครับผม ดูแสงไฟฮะท่านผู้ชมผมให้ดูแสงไฟก่อน เราผมลองส่องไปไกลๆนะ จากถึงนู่นนะครับผมระยะทางนะครับประมาณสัก500 เมตรนะครับ นี่นะฮะ500 เมตรนะครับส่องได้ไกลมากนะครับ ต่อไปจะเป็นไฟแสงสีขาวนะครับนี่ฮะ นี่คาดหัวผมอยู่นะ นี่ฮะดูความสว่างครับ สว่างมากนะครับ ทุกคนดูแสงไฟนะครับผม จะส่องขึ้นฟ้านะ เห็นแสงไฟนี่ไหมฮะนี่ฮะ นี่คือแสงไฟนะครับผมแล้วก็ส่องได้ไกลมากๆนะครับ ตัวแสงสีขาวเนี่ยผมมองแล้วครับน่าจะส่องได้ค่อนข้างไกลมากเลยนะครับ เดี๋ยวผมลองส่องไปถึงตรงป้ายเห็นป้ายปตท.ไกลๆนู่นไหมฮะ นี่ฮะ
ส่องถึงนะดูฮะ ถึงนะครับ ระยะทางนี้ไม่ต่ำกว่า800 เมตรนะครับ ตรงนี้นะส่องถึงนะ ครับ
โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็เห็นจิ้งหรีดแล้วนะครับผม ระหว่างรีวิวสินค้านะครับ แล้วก็ทดลองการใช้งานจริงด้วยนะครับ อยู่ตรงไหนนะนี่ฮะจิ้งหรีดฮะ นี่มันไม่ตกใจไฟเลยนะครับ โอเคจับเลยจับเลยจับเลยเอ้ย ไหนดูสิผลงาน เรียบร้อยครับผมจิ้งหรีดฮะน้องจิ้งหรีด นะครับ นี่นะฮะเรียบร้อยนะครับผมเทสการใช้งานจริงได้เลยนะครับนี่เราก็เจอตัวที่2แล้วนะครับอันนี้สำหรับไฟสีขาวนะครับผม ไฟสีขาวจิ้งหรีดก็จะตกใจไฟนิดนึงนะครับ เนี่ยก็จะนี่ฮะ เอ้ยรอดเอ้ยไม่รอดว่ะ <laughs> นี่นะครับผม สุดยอดนะครับนี่สำหรับแสงไฟสีขาวนะครับจะส่องมองไม่เห็นไฟมันแรงเกินไป อ่ะ ครับนี่กำลังหาไฟสว่างมากนะครับ เจอไหมได้ไหม เซตมันต้องเซต มันต้องเซต
ได้บ่ล่ะ
คือบ่หัวหน้า
โว้ย
เฮ้ย
นี่ดิ
เห็นไหมเห็นปะ เฮ้ยเอ้ย
สิเร็วกูเลย
รอดบ่
รอดก็ให้มันรอดไป นี่
ใส่มาตั้งหลายโตเพียงใดไฟฉายตัวเนี่ยหัวหน้า
มันก็เห็นหุ่งดีอยู่ได้ล่ะ
โอเคละ
เห็นหุ่งดีโอเคเลยแหละ เห็นชัดเด้อ
สุดยอดสุดยอด
ดำเป็นดำเลยจิ้งหรีดเป็นจิ้งหรีดได้หรอ
ตัวนี้นะครับผมราคานะครับอยู่ที่790 บาทเท่านั้นนะครับผมพร้อมแผงโซล่าเซลล์นะครับแถมฟรีนะครับผมที่ชาร์จโทรศัพท์มือถือนะครับผม มีหลายหัวเลยตัวนี้นะครับสามารถชาร์จได้ทุกรุ่นนะครับ ที่4 in 1 นะครับ สนใจนะครับ790 บาทนะครับผมพร้อมจัดส่งนะครับเก็บเงินปลายทางได้นะครับผม